ก็อีกคลิปนึงนะครับพอดีวันนี้วัน น่าจะเป็นกลางเดือนใกล้ใกล้ใกล้กลางเดือนนะครับเดือนพฤษภา เมื่อเมื่อ วันนี้เป็นวันแรกในการเปิดเทอมของเด็กนักเรียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจาก ปิดเทอมใหญ่ไปแล้วก็เป็นวันแรกนะครับวันนี้เป็นวันอังคารนะครับเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียน บ้านบ่อหลวง อำเภอชะอำนะครับตำบล ตรงนี้เขาเรียกตำบลห้วยทรายเหนือ วันนี้ก็จะคุยเรื่องเกี่ยวกับ เรือประมงแต่ละชนิด จากประสบการณ์ที่ลุงพล ตอนที่สมัยยังไล่มาตั้งแต่ วัยรุ่นนะครับแล้วก็ได้ไปทำการออกทะเลนะทำมาหากินอยู่เรื่องเกี่ยวกับทะเลประมง ในยุคที่ลุงพลอายุประมาณ สิบสี่ สิบห้านะครับก็ออกเรือแล้ว เพราะว่าอาชีพที่บ้านก็คือ เป็นคุ้งน้ำนะครับ แล้วก็เรือประมงทั้งหมดเลยเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่เรือชายฝั่งอธิบายเป็นอย่างนี้ครับเรือชายฝั่งสมัยที่บ้านลุงพลมันจะมีหลากหลายเพราะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่เป็นอาชีพประมง ก็จะมีเรือเกี่ยวปลาดุกตั้งแต่เรือเกี่ยวปลาดุกแล้วก็ไปเรืออวนรุนเรืออวนรุนเนี่ยเป็นเรือชายฝั่งนะครับมันจะมีกระบอกไม้ไผ่ยาวๆไปเป็นง่าม แล้วก็ ทำเป็น ตะกร้อนะครับแล้วก็ไถลงไปหน้าดิน ก็จะไปได้กุ้งพวกกุ้ง เป็นกุ้งพวกกุ้งแชบ๊วย กุ้งหางม่วงกุ้งแชบ๊วยนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆว่ากุ้ง ชายฝั่ง ไม่ใช่กุ้งกุลานะครับคนละอย่างกันและกุ้งกามกลางก็จะเป็นกุ้งกุ้งน้ำจืด แต่ว่าอันนั้นก็คือเรืออวนรุน แต่ถ้าพูดถึงว่าเรือที่ไป หาพวกเกี่ยวกับพวกหอยลาย หอยแครงนะครับก็จะเป็นเรือเขาเรียกเรือกระชังกระชังนี่ก็จะเป็นกระชังเหล็ก กระชังเหล็กก็จะเป็นซี่ๆนะครับ สำหรับเราทิ้งลงไปแล้วมันจะติดตักดิน ตักดินแล้วก็ ประมาณสักสิบไม่ถึงสิบนาทีเขาก็จะสาวขึ้นมาแล้วก็ เอาน้ำเนี่ยฉีดไล่ไล่ขี้เลนออกเป็นดินชายเลนนะครับชายฝั่ง จากปากคลองคลองด่านนะครับ ที่สมัยก่อนทำไมถึงได้คลองด่านเพราะว่ามันจะมีด่าน สมัยนั้นยังไม่มีถนนบางนาตราด ก็จะมีด่านสำหรับเวลาตรวจรถ ที่วิ่งมาจากจันทบุรีตราดระยองเนี่ยตราดนะครับของใหญ่ แล้วก็ตรวจเรื่องเกี่ยวรถพานำภาษีหนีภาษีเข้ามา ก็จะมีรถสวน สวนจากจันทร์นะครับเขาเรียกสามแยกปากแซงก็จะเป็น พวกเงาะแต่ไม่ใช่เงาะโรงเรียนนะครับเงาะโรงเรียนก็อยู่ทางนาสารสุราษฎร์ ก็สามแยกปากแสงที่คนเคยขับรถไปแล้วก็ไปบรรทุกพอเลยไปทางเลี้ยวซ้ายไปก็จะขึ้นไปทางโป่งน้ำร้อน โป่งน้ำร้อนก็จะตรงนั้นก็จะเรียกตอนติดตลาดชายแดนก็เรียกตลาดบ้านผักกาด ติดกับเขมรเลยครับ ไม่ต่างอะไรกับ ท่าขี้เหล็กหรือไม่ก็ ด่านคีรีสามองค์ไม่ต่างกัน ในเขตของด่านบ้านละไก่ก็จะมีพวกมะม่วงนะครับมันจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะย้อนกลับมา แล้วสมัยนั้นปลาเนี่ย ที่มาจากตราดมาจากคลองใหญ่ก็จะขึ้นมาจากตราดแล้วจะมาส่งสมัยก่อนนี้สะพานปลาเนี่ยสะพานปลาที่ไปส่งค้าขายกันอยู่ จุดใหญ่เลยเนี่ยรถทุกชนิดทั่วประเทศเลยเนี่ยสิบสี่จังหวัดภาคใต้แล้วแม้กระทั่งจันทร์ตราดระยองเนี่ยหรือเป็นสัตหีบ สัตหีบก็จะมีสะพานปลานะครับแพเฮียเปียไหลเลยครับจากสัตหีบโดยมากก็จะเป็นพวกเรืออวนดำส่วนเรือลากคู่ก็จะไปเข้าแต่ละแพไป ทีนี้ไล่มาถึงก็เรือกระชังทำหอยเนี่ยก็จะตักดินแล้วก็ออก เอาน้ำฉีดแล้วก็ไล่ขี้โคลนออกไปก็จะมีพวกหอยแครงหอยลายนะครับแล้วก็มาคัดกันบนเรือ อันนั้นก็เรือประมงไม่ห่างจากฝั่งเท่าไหร่ แล้วก็มาเรือลอยปูลอยปูลอยปูนี่ก็คือลอยปูม้านะครับไม่ใช่ปูทะเล ส่วนเรือที่จับปูม้าเนี่ยมันเป็นเรือรอบเป็นเรือแล้วเนี่ยที่ปักแล้วแล้วจะเป็นวงกลมปักไปเนี่ยก็จะหาเหยื่อส่วนมากที่จะให้ปูกินดีแล้วก็ชอบ กินเหยื่อคือเหยื่อพวกตัวตะกั่ว นะครับ ตัวเงินตัวทองนะครับเรามาแล่แล้วก็ มันจะมีเหล็กเสียบไม้เสียบเนี่ยแล้วก็เสียบเนื้อไปปูก็จะมากินแล้วก็ยก ก็คือแล้วมันจะเป็นตาตะไคร่ไข่โอแต่ตามใหญ่ เวลาปูมันเหยียบเข้าไปในอวนปุ๊บขามันก็จะตกมันก็จะกาวกากายไม่ขึ้น อันนั้นก็คือเรือชายฝั่งครับเรือชายฝั่งก็จะมีหลากหลาย แล้วก็เรือเบ็ดมั่งแล้วก็เรือลากเบ็ดลากเบ็ดก็จะมีเป็นเรือแบบคล้ายๆเรือ ไม่ใหญ่นะครับเรือลากเบ็ด มาแล้ว สี่วาสามวาฝ่าๆก็จะมีคันฉางไปก็จะบ้างจะใช้เครื่องยันมาสมัยก่อนเครื่องยันมาเป็นเครื่องที่คนนิยมเยอะ แล้วถ้าไล่ลงมาทีนี้ก็จะเป็นเรือคันฉาง คันฉางก็จะมีไม้แข็งๆใหญ่ๆยาวๆไป กลางปีกไปอ่ะแล้วก็แล่นไปแล้วก็อวนทิ้งไป แล้วก็เลยมาจากเรือคันฉางก็จะทีนี้ก็จะขึ้นมาเป็นเรือใหญ่อีกนิดนึงก็เป็นเรือลากคู่ ลากคู่ก็ พูดง่ายว่าสองใช้เรือสองลำมันมีเรือหูก็เรืออวน นะครับ แล้วก็จะมีฟ้านนะเครื่องใหญ่หน่อยแล้วก็จะได้ปลาลึกออกไปอีกก็คือมา ตอนในสมัยเด็กๆลุงพลไปเรือลากคู่เนี่ยก็จะไปลากอยู่แถวเกาะไผ่ จากจากของด่านนะครับ ไปต้องผ่านไปทางเกาะสีชังก่อน เกาะสีชังที่ชลบุรีนะครับก็จะไปเกาะไผ่ เกาะไผ่แต่ถ้าลากไกลไปอีกก็จะไปถึง ออกไปทางประจวบนี่ก็คือศาล เจ้าแม่พระพึงนะครับสามองไร่แล้วก็คือเป็นศาลศาลที่ดังแล้วก็ไปสัตหีบ แล้วก็บางทีเขาก็จะไปอยู่แถวเกาะช้างเกาะช้างขึ้นอยู่กับจังหวัด จันทบุรีอันนั้นก็คือความเป็นจริง แล้วก็พูดง่ายๆว่า ไต่ขึ้นมาอีกใหญ่หน่อยก็คือเรือไต้หวันใหญ่นะครับแต่คำว่าไต้หวันเนี่ยเป็นเรือที่เดินสมุทรเดินทะเล สามารถวิ่งออกจากบ้านไปลุงพลเคยไปนะครับวิ่งออกจากบ้านเสร็จปั๊บเนี่ยที่สมุทรปราการเนี่ยก็จะมีประภาคาร เป็นชั้นปูนเนี่ยประภาคารมันมีคนอยู่นะครับพอประภาเป็นเขาที่ทางรัฐบาลสร้างเอาไว้ แล้วมีกระโจมไฟสีเขียวสีแดง เพื่อที่จะเป็นร่องร่องบอกเป็นร่องบอกเรือนี่คือร่องน้ำสำหรับเรือที่จะเข้าฝั่งปากน้ำเจ้าพระยา สมัยก่อนที่จะปลาไปขายนี่ก็คือสะพานปลากรุงเทพก็คือที่ ยานนาวานะครับ สะพานปลาใหญ่ แล้วก็นำปลาไปขายทั่วประเทศครับสมัยนั้นก็จะเป็นไม้ลังนะครับเป็นเป็นลังไม้ไม้ทำจากไม้สำฉาในลังใส่ปลาแล้วก็เอาแข็งดอง เรือไต้หวันนี่มันจะมีขนาดตั้งแต่เก้าวา เก้าวาไปถึงสิบเอ็ดวาสิบสองวาถ้าใหญ่หน่อยก็ประมาณสิบสี่วากว่า ไม่เกินจากไม่ถึงยี่สิบวาครับ บางลำก็วางสองเครื่องส่วนมากเครื่องเรือระดับไต้หวันเนี่ยนะเราไล่ทีละนิด เครื่องเรือไต้หวันเนี่ยมากที่วาง จะวางเครื่องแคตเตอร์พิลล่าแคตเตอร์พิลล่าสี่ร้อยห้าสิบแรง แล้วก็มาคามินนะครับคามินเค ส่วนมากพวกนี้ก็จะเป็นเครื่องยุโรปคามินเคเนี่ยจะส่วนมากจะเป็นเครื่องของ เยอรมันแคตเตอร์พิลล่าก็เป็นของเยอรมันในสมัยก่อน แล้วก็มาเครื่องญี่ปุ่นก็จะเป็นพวกพวกการ์ดเนอร์เครื่องการ์ดเนอร์ แล้วก็มาเครื่องอีแลนเครื่องอีแลนแล้วก็มา ฮีโน่สูบแปดสูบ วี แปด วี แปด หรือ วี สิบ ก็แล้วแต่ แต่เครื่องอีแลนเนี่ย ข้อดีของมันก็คือมันใช้ถังลมสตาร์ทเพราะไดสตาร์ทสตาร์ทไม่ไหวเพราะลูกสูบ ลูกตัวกระติก ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้ไดสตาร์ทแต่ถ้าเป็นพวกกัตเนอร์เนี่ยใช้แบตเตอรี่สตาร์ทไฟสตาร์ทอะเอาวาง เป็นไฟยี่สิบสี่นะครับก็จะเอาแบตเตอรี่ขนาดสิบสองโวลต์ แล้วก็มา ทดกันก็คือว่าสิบสองโวลต์วันสองลูกเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับถ้าอยากจะได้ไฟ สามสิบหกโวลต์ก็ เพิ่มไปอีกลูกเป็นสี่ลูกแต่ส่วนมากเขาจะใช้ไฟยี่สิบสี่โวลต์สตาร์ทสตาร์ทเพื่อ ไดนาโมนะครับ ก็จากประสบการณ์ที่ลุงพลไปเรือเนี่ย สารพัดเรือแล้วก็ลงมาลองจากเรือไต้หวันมาก็คือลืมบอกไปว่ามันมีเรืออวนดำเรืออวนดำเนี่ยมันจะมีขาหัวขาท้าย อวนจะยาวประมาณสัก ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นท่อนท่อนตัวหนึ่งเป็นท่อนมันจะเป็นท่อน ท่อนหนึ่งก็ประมาณ น่าอยู่ราวๆตัวละห้าเมตร ส่วนมากเรืออวนดำเนี่ยจะใช้ประมาณยี่สิบเจ็ดตัวยี่สิบแปดตัวยาวครับยาวเป็นกิโลแล้วเป็นล้อมปลาเวลาวิ่งเนี่ยอวนดำจะทิ้งอวนอวนดำจะมีขาหัวขาท้ายแล้วก็จะทิ้ง ขาหัวไว้ก่อน ทิ้งไปเลยก็จะมีกระสงพูดง่ายว่าขาท้ายเลยกระสงทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปแล้วก็สุดท้ายก็จะวิ่งเป็นวงกลม แล้วก็จะมีห่วงเนี่ยเขาเรียกห่วงมารแล้วเวลาเขาจะพอวิ่งมาชนกันปั๊บเรือจะอยู่ตรงกลาง ตรงนี้ก็จะเป็น ช่องอวนแล้วก็ใช้ฟ้านฟานฟานขึ้นมา นอกจากเจอปลานะครับ แต่เรืออวนดำเนี่ยใช้คนงานบุคลากรเยอะ ก็จะมี อวนดำนะครับ พูดถึงอวนดำก่อน พนักงานที่อยู่ในเรือก็จะมีคนแรกเลยคือไต่ ไต่มีหน้าที่หาปลาคำว่าไต่กงครับ มีหน้าที่จะได้ปลาหรือไม่ได้ปลาอยู่ไต่ไม่ได้เกี่ยว เพราะไต่เนี่ยก็จะเป็นหัวหน้าสูงสุดก็คือเปรียบเทียบง่ายๆว่าเป็นแม่ทัพ ไต่นี่ก็จะพาเรือเนี่ย จะควบคุมหมดทุกอย่าง ควบคุมนายท้าย ควบคุม engineer ควบคุมอีคิวควบคุมลูกเรือ แล้วก็ควบคุมชนโพ่ชนโพ่ก็คือคนคนทำกับข้าว engineer ในสมัยในภาษาทะเลก็เรียกว่า ช่างซ่อมบำรุง engineer เป็นช่างเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ น้ำมันขาด ถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนสายพานก็คือเป็นหน้าที่ของ engineer แล้วก็รองจาก engineer ก็มีช่างน้ำมันแล้วแต่ละลำ บางลำก็มีสองคน บางลำก็มีคนเดียว รองจาก engineer ก็ผลัดกัน ไม่ให้น้ำมันขาดสาย ไต้หวันใหญ่เนี่ย หรืออุนดำเนี่ย อุนดำนี่ยังดีโชคดีหน่อย คือว่าเวลาไม่ได้วางปลาเขาจะไปทิ้งสมอ แล้วก็ทิ้งสมอเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็พักเครื่องได้ แต่ในขณะที่ไต้หวันเวลาลงอวนไปแล้วเนี่ย บางทีออกไปแล้วเนี่ย ไม่ได้ดับเครื่องเลย เป็นสิบสิบคืนมันทนได้ไง ผมยังงงลุงพลยังงงครับ บางทียี่สิบกว่าวัน เครื่องแทบไม่ได้ดับเลย คือสตาร์ทปั๊บเนี่ยออกจากบ้านก็หมายความว่านู่นแหละครับ ไปถึงทะเลก็ทิ้งอวน ทิ้งอวนเสร็จปั๊บก็ พูดง่ายๆทิ้งอวนเสร็จปั๊บก็นู่นแล้ววันที่จะกลับมาบ้านพอจอดที่เรือจอดที่บ้านปั๊บก็ถึงได้ดับเครื่อง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ครับเราใช้จากเครื่องเสียกลางทะเลนะครับ เครื่องเสียกลางทะเลหรือไม่ก็ มี ไม่ใช่ว่าเสียเพราะอะไรเราน้ำกลับ เพราะมันจะมีปั๊มน้ำน้ำกลับปั๊บเรือท่วมเครื่องน้ำท่วมเครื่องดับ ก็ต้องหา driver มาดูกันอุตลุด เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเรือที่ลุงพลไปน้ำท่วมเกือบมิด ปลานี่เน่าเกือบเน่าหมดต้องเอาปลาต้องเอาของอะไร มาขึ้นที่สงขลา เสียหายแล้วครับ น้ำมันเต็มไปหมดในห้องน้ำแข็ง มันเป็นวันนั้นก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ลุงพลไปเจอ ก็คือเรือลำที่เรือพ่อลุงพลเองเนี่ยครับเกือบจม ผมวิ่งมาช่วย ประคองเรือใหญ่สาเหตุก็คือว่า engineer นอนหลับ หลับนะครับ หลับลึกแล้วก็น้ำตีกลับ เพราะน้ำเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองอย่าง ก็คือว่าน้ำท้องเรือกับน้ำนอก น้ำนอกน้ำน้ำนอกเรือก็คือน้ำเค็มเนี่ยเอามาปั่น เข้า cooler เพื่อที่จะไปล้างเสื้อสูบให้ถ่ายน้ำให้มันร้อน ก็จะ ระบายน้ำอยู่ตลอดเวลา อันนั้นก็คือความจริง แต่ปรากฏว่าวันนั้น engineer หลับ น้ำตีกลับ พอน้ำตีกลับปุ๊บเข้ามันก็มันจะมีสำหรับดูดน้ำท้องเรือเนี่ยตีกลับมากลายว่ามันดูดน้ำข้างนอกออกมาเลยเข้าไปในห้องเครื่อง น้ำขึ้นไปครึ่งครึ่งลำแล้ว เครื่องดับเลยครับต้องไปเอาเรือที่อยู่ใกล้เคียงมาช่วยดูดเอาอะไรอ้วกมาช่วยดูดแล้วก็ลาก เรือกลับ นั่นก็คือเป็นเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งเรือเรือกับจม นั่นก็คือเรือไต้หวันเรือเก่งศักดิ์พอลุงลุงพลที่ออกไปเรือพ่อลุงพลก็ชื่อเรือเก่งศักดิ์แล้วก็ แต่สมัยที่ลุงพลไปออกเรือดำเนี่ยไม่ใช่เรือเก่งศักดิ์นะครับเป็นเรือสินธนากรเนี่ยมีคนบ้านเดียวกันทั้งลำก็คือไต่โลดเนี่ย เป็นเป็นไต่เรือ คนดำก็เป็นพี่ชายของเพื่อนลุงพลเองใกล้จะพี่ชายเจ้าบูนนะครับลูกกระเลาะ ลูกกระเลาะก็จะถึง อยู่ในคลองมอน นะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่ง หลายเรื่องครับที่เกิดกัน ชีวิตชาวทะเลเนี่ยผมจะพูดอย่างนี้ พอเรือใกล้เข้าฝั่งเนี่ย เหมือนกับ กระโดดโลดเต้นดีใจอย่างยกใหญ่ พอสายบอกเฮ้ย น้ำแข็งหมดเว้ย กลับฝั่งอ่าทีนี้ไปยกกระป๋องกระป๋อง น้ำมันกระป๋องกระลอนน้ำมันยี่สิบที่มาตีเป็นกองนะครับบางคนก็ไปเอาถัง ถังไอ้ ถังก็เรียก ถังพลาสติกครับ ถังสำหรับดองปลาเอามาแล้วก็มาตีเป็นกองก็ กระโดดเรื่องเต้นกันหัวเรือ ร้องรำทำเพลงกันไปพอไปถึงปั๊บ ปรากฏว่าไม่ได้เข้าบ้านไปเข้าสัตหีบผมก็โอ้ยแม่โมโหกันใหญ่ เอาไม่เป็นไรอ้าวแต่ก็จ่ายเบี้ยเลี้ยงมา พอจ่ายเบี้ยเลี้ยงเสร็จปั๊บเนี่ยก็พากันขึ้นไปกินเหล้ากินเบียร์ตามสมัยหนุ่มๆวัยรุ่นเนี่ยที่สัตหีบสัตหีบก็จะมีเขาเรียกตรงนั้นก็จะเรียกมะขาม เขาซอยมะขามครับเป็นมะขามเอ้ยเป็นซอยซอยต้นตาลเนี่ยครับ ยาวเป็นแถวเลยแล้วจะโอ้สัตหีบสมัยนั้นมีผู้หญิงหาเงินเยอะมาก ยาวไปถึงวัดหลวงพ่ออี เพราะในสมัยนั้นวัดหลวงพ่ออีนี่ดังกับเพื่อนไอ้ฉิกหลวงพ่ออีเนี่ยใครใครใครๆก็ต้องรู้จัก เรียกว่าโจทย์ขายกันดังไปทั่วนะครับไอ้ฉิกวิ่งในน้ำได้อันนั้นก็คือเป็นตำนานที่ก็เล่าขานกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลุงพลไป สัตหีบก็คือเรือเข้าปั๊บ เรือสินธนากรนะครับก็มี ไต่โลดเนี่ยเป็นไต่เขาก็พากันขึ้นไปเที่ยวข้างบนไปพักผ่อนไปกินเหล้าเมายากันส่วนลูกน้องก็ไปอีกที่หนึ่ง ลุงพลก็ไปกับเพื่อนนะมีไอ้บูน แล้วก็มี อยู่ในคนบ้านเดียวกันทั้งหมดเลย แล้วก็มีไอ้ไอ้เล็กไอ้เล็กก็ไปไอ้บูนไอ้ซา นะครับไอ้บอ จำได้นะครับแล้วก็พากันไปนู่นแล้วก็พี่นุ พากันไปนั่งเล่นสนุก เล่นไปเล่นมาปั๊บไอ้โต๊ะนั้นมันทะเลาะกัน ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอีกคนแทงอยู่ก็ ไม่ยอมจ่ายตังค์อีกคนนึงออกไปดักข้างนอก ตีด้วยไม้นิ้วสามเดินพับโผล่ตีโผล่มันก็วิ่งไปเลย อันนั้นก็คือความเป็นจริงครั้งหนึ่งที่ลุงพลเห็นก็ตาแล้วก็ ปรากฏว่าพอพากันลงเรือปั๊บ ไม่ใช่ใครทะเลาะกันหรอกครับ ไอ้ลำเดียวกันเนี่ยแหละ ทะเลาะกัน แต่แต่ก็คือไม่ได้ไปเอ่ยชื่อเขานะครับก็ทะเลาะกันตีกันสุดท้ายไต่มาเจอปุ๊บไล่ลงเรือกลับไปนอน ปากคอบวมกัน ตาแหกกันตา นี่ก็คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่สัตหีบ สมัยนั้นสัตหีบ โอ้โห เยอะมากนะครับในปีพศสองพันห้าร้อย ถ้าจำไม่ผิดในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับผู้หญิงหาเงินเนี่ยเพ้อเยอะแยะไปหมด ก็เป็นการสนุก ตามภาษาเด็กๆรุ่นๆสมัยหนุ่มๆวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์เป็นคลิปเบาๆนะครับ จากเรือโอนลุน เรือ เกี่ยวปลาดุก แล้วก็มาเรือ ลอยปูม้า นะครับแล้วก็ไล่มาเรือ คันทาง จนมาเรือไต้หวัน อุ่นดำ ก็วันนี้เป็นอีกสักหนึ่งคลิป ก็ เล่าให้แบบเป็นประสบการณ์จากลุงพลเองเป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นเดี๋ยวก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์เยอะแยะครับแต่เรื่องที่มีหนักหนาสาหัสนี่ก็มี แล้วก็ไปเจอสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเป็นมองต่อไปเป็นคนอื่นก็จะมองว่าเป็นสิ่งลี้ลับแต่ลุงพล เอามาคุยเนี่ยเพื่อที่จะให้ เผื่อที่ เป็นการประสบการณ์ที่มันตรงกับลุงพลก็ ลองมาพิจารณาดูนะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะเขาเรียกอจินไตยยังมีขึ้นเยอะมีเยอะแยะ ช่วงนี้ลุงลุงลุงพลจะไม่ค่อยเล่าเรื่องธรรมะนะครับก็จะ สต็อปแล้วก็นานๆจะคุยเรื่องธรรมะ จากลุงพลนะครับ ช่องลมเดียวฝากด้วยครับ